แทนแทนแทนพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยพาพี่น้องมาแซ่บแซ่บอ่าแซ่บแซ่บรอรับโชคก่อนพี่น้องหลังสี่โมงแลงเดี๋ยวหูกันเนาะจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> ยำกั้งพี่น้อง ยำกั้งยำกั้งแม่ใหญ่จอยบ่ทันเคยกินจักเทื่อตั้งแต่เกิดมาพี่น้องพุ่นน่ะเดี๋ยวยกพี่น้องเบิ่งก่อนยำกั้งตัวใหญ่ๆพี่น้องพุ่นน่ะอุ้ย ใส่บักม่วงพี่น้องใส่น้ำปลาร้านัวๆพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อจ้าแซ่บๆกับแม่ยายจอยเด้อจ้ามื้อนี้ สุดยอดสุดยอดพี่น้องมาเด้อมาเด้อ น้ำลายไหลกินนำกันพี่น้องมากินนำกัน อืม อืม แซ่บเวอร์วังอลังการพี่น้อง อืม กั้งแม่ยายจอยบ้านเคยกินคือกัน ราดน้ำปลาร้าพี่น้อง อืม บ่มีกลิ่นเลยพี่น้อง รสชาติกะ สำหรับรสชาติกั้ง จืดๆเนาะจ้ะเนาะเนื้อเนื้อของของกั้ง บ่มีกลิ่นคาวบ่มีกลิ่นหยังเลยพี่น้อง ยำใส่บักม่วงพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ แต่ว่าเปลือกมันก็จะแข็งนิดนึงนะพี่น้องเนาะ เปลือกก็จะมีความแข็งนิดนึง ส่วนเนื้อมันจะอยู่ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางตัวมัน อืม อืม รสจัดจ้านพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ แซ่บเวอร์วัง อืม สมสะใจค่ะ อืม ใครอยากแซ่บมาทางนี้เด้อ น้ำปลาร้าฟงใส่หนาที่พี่น้อง อืมไม่ใช่จอยก็ได้ ไม่ว่างหมองใดก็บ่สะใจจักเทื่อ <laughs> ดูดๆกินพี่น้อง อืม ส่วนหัวจะแข็งๆพี่น้อง อืม ดูดกินน้ำปลาแดก ดูดกินน้ำปลาร้า ตัวใหญ่ๆพี่น้อง สมสะใจ บักม่วง สุดยอดพี่น้อง สุดยอดสุดยอด อันนี้แม่ใหญ่จอย สั่งมาด้วยจ้ะ ยำกั้งเนี่ย เอาแบบสุก อืม แบบสุกเรียบร้อยแล้ว บางคนมันก็กินดิบเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็กินดิบ มันก็คือกุ้งล่ะพี่น้อง กินดิบได้กินสุกได้คือกัน อืม พี่น้องพุ่นน่ะตัวใหญ่ๆพี่น้องพุ่นน่ะ อืม ใส่บักม่วง สุดยอด แม่ยายจอยก็อยู่หลังร้านคือเก่าพี่น้อง อยู่หลังร้านตัดผม อืม สมคักสมแน่พี่น้องเอ้ยบักม่วง เปลือกก็แข็งนิดนึงเนาะเปลือกมัน ต้องคายเปลือกมันออกพี่น้อง ส่วนตรงนี้มีเนื้อ แซ่บพี่น้อง บ่ผิดหวัง อืม ส้มพี่น้อง ส้มมะม่วงคัก สุดยอดเลยเข้ากันคัก นัว รสจัดจ้านนัว กินกั้งเขาก็ได้แงะได้แทะได้แงะกินสำหรับคนมักกินแบบแทะๆแงะๆเหมาะมากๆเลยพี่น้องเหมาะมากเลยแซ่บ ดูดกินน้ำปลาร้านัวๆจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพุธที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องแม่ใหญ่จอยกับขออวยพรให้พี่น้องทุกคนเนาะจ้ะมีโชคเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อโชคดีมีชัยทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้คลิปนี้แม่ใหญ่จอยก็ฝากคือเก่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ใหญ่จอยนำเด้อไปละจ้า สวัสดีจ้า อ้ายเผ็ดพี่น้อง